The Moonwitchery สวัสดีนะคะ คลิปนี้ก็เป็น random นะคะ ไม่สามารถตรงกับทุกคนได้นะคะ เป็นพลังงานโดยรวมเนาะ โอเค หัวข้อก็คือคนที่จบกันไปนะคะ ทะเลาะพังจบนะคะ แต่ก็ยังอยากไปต่อนะคะ หัวข้อคือตามนี้นะคะ หมอเปิดไพ่เพื่อถามว่าไพ่เนี่ยอยากให้หมอทำหัวข้ออะไรคลิปอะไรนะคะ เพราะหมอคิดไม่ออกนะคะ ก็คือได้ตามหัวข้อนี้เท่าที่หมอแปลจากหน้าไพ่ได้นะคะ โอเค ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม Subscribe คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ให้กันนะคะ ขอบคุณมากๆเลย ขอให้ทุกคนสุขสมหวังนะคะ โอเค มาดูลัคนาราศีเพิ่มเติมก่อนเป็นคำใบ้นะคะ แล้วก็ท้ายคลิปจะมาดูอีกรอบหนึ่ง ห้าใบให้กับคนที่มีพลังงานตรงกับคลิปคลิปนี้นะคะเออลัคนาราศีกุมนะคะ เมษ มังกรนะคะ มีนนะ แล้วก็ตุลนะคะ เดี๋ยวมาดูอีกสำรับหนึ่งที่ตรงกับพลังงานคลิปคลิปนี้นะคะ ห้าใบเนาะ คนเกิดวันศุกร์ได้หรือเกี่ยวข้องกับเลขหกนะคะ หรือว่าเดือนมิถุนายนได้ เลขเจ็ดเดือนกรกฎาคมได้นะคะ เลขสิบสองเดือนธันวาคมได้ แล้วก็ราศีมีนนะคะ ราศีเมษอ๋อมีตรงอยู่ มีนก็มีนะคะ อืม เนาะ เออ ราศีเมษนะคะ เลขหนึ่งเดือนมกราคมได้เหมือนกัน หรือเลขหนึ่งที่มีความเกี่ยวข้องนะคะ อะไรก็ได้เกี่ยวข้องกับคุณหรือเขาหรืออะไรก็ได้นะคะ เลขเก้านะคะ เดือนกันยายนได้นะคะ หก เจ็ด เก้า หนึ่ง สิบสอง นะคะ ตัวเลขที่มีความเกี่ยวข้องคุณหรือเขานะคะ อืมเดี๋ยวท้ายคลิปหมอจะมาเปิดอีกรอบหนึ่งนะคะ โอเค เดี๋ยวมาดูซิว่าคำใบ้เพิ่มเติมนะคะ ของพลังงานคลิปคลิปนี้มีอะไรบ้างนะคะ ขอสักสามใบเป็นคำใบ้ที่ไพ่อยากจะบอกเพิ่มเติมกับพลังงานคนในคลิปคลิปนี้นะคะ เออหมอรู้สึกว่ามีการจะคอมโพรไมซ์ก็คือประนีประนอมนะคะ จะประนีประนอมกัน ปรับความเข้าใจเข้าหากันนะคะ ให้อภัยกันเพื่อให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันยังได้ไปต่อหรือไปกันรอดนะคะ จะมีการพูดคุยเคลียร์กันให้มันชัดเจนนะคะ แล้วก็ในเรื่อง สิบแปด บวกหรือว่าในเรื่องของเรื่องนี้นะคะ หมอไม่รู้ว่าจะพูดออกลง YouTube ได้หรือเปล่ากลัวมีปัญหาเนาะ อาจจะมีใครสักคนยังไม่มั่นใจในเรื่องของนะคะ ว่าตัวเราเองเนี่ยต้องการชอบผู้ชายหรือผู้หญิงชอบเพศไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม ในเรื่องนี้มีความเกี่ยวข้องในเรื่องของ สิบแปด บวกในเรื่องของเพศนะคะ แล้วก็ อาจจะมีการเจ็บป่วยไม่สบายหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็คิดไปเองว่า เออ อย่างเช่นคุณอาจจะเป็นไส้ติ่ง แต่คุณคิดว่ามันแค่ปวดท้องเบาๆ ไม่ได้เป็นอะไรมาก อย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นเหมือนไพ่ใบ้ว่าคุณอาจจะต้องไปพบหมอไปพบแพทย์หรือว่าไปขอคำแนะนำเพิ่มเติมว่ามันเป็นอะไรกันแน่นะคะ นี่คือเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับคนในคลิปคลิปนี้นะคะ หรือว่าอาจจะเป็น เพศเดียวกันเข้ามาดูก็ได้นะหมอว่านะ อืม เพศเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าคนมีหลายเพศอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเค เดี๋ยวมาดูซิว่า <coughs> คนที่จบพังกันไป แต่ว่าอยากไปต่อเนี่ย พลังงานชีวิตของคุณตอนนี้เป็นยังไงบ้าง ชีวิตของคนที่ตรงกับพลังงานในคลิปคลิปนี้ ชีวิตของคุณตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ สามถ้วยนะคะ ห้าเหรียญ อุ้ย อันนี้ไม่ใช่ <laughs> โทษที ห้าเหรียญนะคะ แปดไม้นะคะ เจ็ดถ้วยนะคะ The Devil ใต้สำรับเป็นอัศวินเหรียญ นะคะ คุณอาจจะเป็นคนธาตุ เอ่อ น้ำกรกฎพิจิกมีนธาตุดินพฤษภกันมังกร ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู The Devil ราศีมังกร หมอรู้สึกว่าคุณก็มีความสุขดี อาจจะมีคนคุยหลายคนหรือเปล่า สามถ้วยคืออะไร เดี๋ยวหมอขอดูสิ สามถ้วยคือเก้าดาบ คนธาตุลมมิถุนตุลกุม อืม เก้าดาบคือความเครียดคิดมากเกี่ยวกับบุคคลหลายๆคนหรือเปล่า อาจจะมีคนคุยเยอะอะไรอย่างนี้ด้วยไหมนะคะ หรือว่าอะไรที่มันเป็นความสุขของคุณ นะคะ คือความเครียดคิดมาก นอนไม่หลับ กังวล ห้าเหรียญคืออะไร ห้าเหรียญ ห้าเหรียญคืออะไรคะ ห้าเหรียญคือ the world อาจจะเกี่ยวข้องกับความห่างไกล ระยะทางมีความห่าง ความไม่เติมเต็ม นะคะ the world คือ สี่เหรียญ แต่ก็ยังห่วงความสัมพันธ์นี้อยู่ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรืออาจจะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการเงิน ค่าใช้จ่ายอาจจะเยอะไม่เพียงพอต่อรายได้นะคะ กับสิ่งที่คุณต้องการ นะคะ อืม เหมือนคุณพยายาม เอ่อ เก็บเงิน ประหยัดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เป็นไปได้ แปดไม้เหมือนคุณกำลังก้าวไปข้างหน้า นะคะ เจ็ดถ้วยคืออะไร เจ็ดถ้วยคือ Death Death คือ The Lover The Lover คือ The Empress แปดไม้คือ สี่ไม้ อืม เหมือนตอนที่เปิดคำใบ้เลย สี่ไม้ เออ หมอรู้สึกว่าในที่เนี้ยอาจจะได้รับการติดต่อหรือมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแบบกระทันหันนะคะ อืม จากคนรักของคุณ คนที่บ้าน ครอบครัว นะคะ อืม มันเหมือนความสัมพันธ์นี้มีหลายคนเนาะจริงๆ แล้วมันก็จบไปแล้ว เหมือนคุณได้เลือกคนรักของคุณ คุณอาจจะมีความสัมพันธ์หลายคนนะคะ แต่ว่าคุณเลือกที่จะจบกับทุกๆคนเพื่อที่ จะเหมือนคุณรักใครสักคนหนึ่งที่จริงจัง แล้วก็ต้องการสร้างครอบครัว แล้วก็ให้เขาเป็นคนที่คนหนึ่งเดียวในใจของคุณนะคะ แต่ว่ามันมีไพ่ The Devil มาไง The Devil คืออะไร แปดเหรียญ หมอรู้สึกว่ามันมีเรื่องการเงินค่าใช้จ่าย ในการที่จะทำอะไรให้มันจริงจัง หรือว่าสร้างครอบครัว ให้มันความสัมพันธ์มันก้าวหน้าไปต่อ ทำให้คุณเหมือน ต้องอาจจะกังวลในเรื่องของ การเงิน ทำงานหนัก ทำงานเยอะ ขยันอดทนมากๆ นะคะ ก็เป็นไปได้ อืม คนเกิดวันศุกร์ได้นะคะ ราศีพิจิก ได้ The Lover เมถุน นะคะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ธาตุดินพฤษภกันมังกร อืม จะประมาณนี้นะคะ นี่คือชีวิตคร่าวๆของคุณ หมอรู้สึกว่ามันดู มันดูมีความเครียด ดูตึงๆ ดูเหมือนอยากจะจริงจัง แต่ว่า อยากทำอะไรให้มันสมบูรณ์ แต่ว่ามันก็ยังคงเหมือนมีปัญหาอยู่บ้างค่ะ อืม ประมาณนั้นนะคะ โอเค เดี๋ยวมาดูต่อนะคะ มีความเครียดด้วยนะ เครียดคิดมากนะคะ ไพ่ให้ไพ่เล่าเรื่องเนาะ คนที่จบพังกันไปแล้ว ยังอยากไปต่อหัวข้อนี้นะคะ ไพ่อยากเล่าเรื่องอะไรเนาะ ไพ่เป็นคนเริ่ม เพราะฉะนั้นไพ่ต้องเล่านะคะ <laughs> คนที่จบไปแล้วนะคะ สามถ้วยเหมือนเดิมใบแรกด้วย The Empress ยังอยากไปต่อ ห้าเหรียญ เหมือนเมื่อกี้ที่ขึ้นมาหมดเลย เก้าดาบ เหมือนเมื่อกี้เลยนะคะ ที่ขึ้นมาหมดเลยนะคะ ทุกใบเลยที่มีเมื่อกี้ขึ้นมาทุกใบ The Lover เก้าดาบ The Lover ห้าเหรียญคืออะไร The Lover คือห้าเหรียญคือเก้าเหรียญ The Lover คือแปดไม้เหมือนเมื่อกี้นะคะ สามถ้วยคือ The Moon คนที่จบพังกันไปแล้วอยากไปต่อ คือหมอรู้สึกไอ้สามถ้วยเนี่ยมันคืออะไรหมอยังไม่มั่นใจมาก แต่มันเหมือนมีความเครียดเมื่อกี้ก็ได้เก้าดาบนี่ได้ The Moon มีความเครียดกังวลอยู่ในเรื่องของความสุขของคุณอะ อะไรที่มันเป็นความสุขของคุณอะก็คือผู้หญิงคนนี้แหละ ก็คือผู้หญิงผู้ชายคนนี้ไปแปลงเพศกันเอาเองนะคะ เขาก็คือความสุขของคุณ มีความสุขด้วยกันดี แต่ว่ามันมีความกังวลคิดมากอยู่ในเรื่องของการเงินห้าเหรียญ อย่างที่หมอบอก เรื่องการเงินจริงๆนะคะ เพราะห้าเหรียญได้เก้าเหรียญ การเงินความมั่นคง นะคะ ทำให้คุณเครียดคิดมาก นอนไม่หลับเลยนะคะ แล้วก็ แต่ว่าคุณก็รักเขา แล้วก็อยากให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันได้ไปต่อได้นะคะ คนที่จบพังกันไปแล้วยังอยากไปต่อเห็นปะ อืม คนนี้อาจจะเป็นคนที่แบบเคยจบพังไปแล้วนะคะ เพราะด้วยความที่คุณอาจจะมีตัวเลือกมีอะไรเยอะ เคยจบพังไปแล้ว แต่ว่าคุณได้เลือกเขาแล้วให้ที่จะมาสร้างครอบครัว มาเป็นคนรัก มาเป็นคนที่มั่นคงแล้วก็จริงจังนะคะ ไพ่อยากเล่าเรื่องอะไรอีก คนที่จบพังกันไปแล้วยังอยากไปต่อนะคะ ไพ่ต้องเล่าต่อเพราะไพ่เป็นคนให้หัวข้อหมอ แฮงแมนนะคะ เด็กถือถ้วย อัศวินเหรียญ อัศวินไม้ Justice มันอึดอัดเนาะ มันทุกข์ มันนิ่ง มัน มันเหมือนมันทำอะไรไม่ได้ ได้แต่นิ่งๆอะค่ะ เพราะว่า คือ แฮงแมน คืออะไรขอดูหน่อย แฮงแมน คือห้าถ้วย อืม มันมีความอึดอัด มันมีความเศร้า มันมีความเสียใจ มันเป็นเรื่องราวในอดีตที่ยังจมอยู่ แล้วก็ยังฝังใจอยู่ ยังลืมไม่ได้ ทุกข์ใจผิดหวังหรืออะไรก็แล้วแต่ มันทำให้ทุกข์มาก แล้วก็ลืมไม่ได้นะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะชอบ จะสนใจคนนี้ จะมี passion จะอยากไปต่อ อยากสร้างความมั่นคงหรืออะไรก็แล้วแต่ ตอนนี้เหมือนคุณต้องคิดพิจารณาแล้วว่าจะเอาไงดีนะคะ ชั่งใจคิดพิจารณาเพื่อตัดสินใจ ให้ความยุติธรรมกับความสัมพันธ์ ให้ความยุติธรรมกับตัวคุณเอง ให้ความยุติธรรมกับเขานะคะ ไพ่เล่าต่อสิคนที่จบพังกันไปแล้ว แต่ยังอยากไปต่อเนี่ย ไพ่จะเล่าต่อว่าอะไรนะคะ ดิ เอ่อ ราชาดาบนะคะ The Chariot เด็กถือเหรียญ The Star นะคะ สามเหรียญ ขอเปิดไปเลยเนาะ Two of Swords สองดาบนะคะ แปดเหรียญ The Fool สี่ถ้วยนะคะ เด็กถือไม้ เด็กเยอะเนาะ คุยกับเขาอายุต่างกันแน่เลยอะ่ะ อืม มีอายุที่ต่างกันอยู่ อาจจะเยอะอยู่เหมือนกัน ใครสักคนนึงเด็ก ใครสักคนนึงผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ย อายุต่างกันอยู่นะคะ หมอรู้สึกว่ามันจะมีการตัดสินใจอะไรสักอย่างหนึ่ง The Chariot คืออะไร โอ้ ราชาดาบ ราชินีดาบ ขึ้นคู่กันเลย สองดาบคือ สี่ถ้วย สองดาบคือหกดาบ หกดาบคือ หนึ่งเหรียญ สี่ถ้วยคือ The Emperor The Fool คือ The Fool คือห้าไม้ หมอรู้สึกมันจะมี คือคุณกับเขามีอีโก้พอกันนะคะ แต่ว่ากำลัง คือยอมยอมกันอยู่นะคะ ไม่ได้อยากที่จะลุกขึ้นมาแบบไฟท์กันหรืออะไรอย่างเงี้ย พยายามยอมกันอยู่ แล้วก็เพื่อให้ความสัมพันธ์มัน มันได้ไปต่อนะคะ จะมีการตัดสินใจอะไรด้วยกันนะ หมอคิดว่าความรู้สึกของหมอเพื่อที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ให้มันไปต่อได้อย่างมั่นคงและจริงจัง ต้องตัดสินใจเป็นเด็ดขาดแล้ว คือความหวังของคุณกับเขาอ่ะมันยังมีอยู่เหมือนรอคอยความหวัง มีจะมีการพูดคุยเจรจาทำข้อตกลงนะคะ แต่มันก็ยังรู้สึกว่าลังเลสับสนยังไม่รู้จะเอายังไงตัดสินใจไม่ได้นะคะ อืม อาจจะมีการ หันหลังให้กันบ้างนะคะ แต่ว่าก็ยังให้โอกาสกันอยู่ ยังไปต่อกันอยู่ นะ อืม หมอคิดว่ามันอาจจะมีเรื่องของระยะทางการเดินทางความห่างไกลเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเหมือนกันนะคะ เอ่อ แล้วก็หมอรู้สึกว่า คือความสัมพันธ์เนี้ยก็ยังอยากให้มันได้ไปต่อแบบมั่นคงระยะยาวอะ แต่ต้องอาศัยความอดทนด้วยนะคะ อืม หมอรู้สึกว่าถ้าสมมติว่าหันหลังห่างกันเนี่ย มันก็จะมีในเรื่องของ ความขัดแย้งหรือความเฉยเมย ความเฉยชา เอ่อ ใครสักคนหนึ่งเหมือน The Fool ในที่นี้ได้ห้าไม้มันเหมือนยังมีความเป็นตัวเองอยู่อะค่ะ มันอาจจะทำให้แบบมีความขัดแย้ง ความไม่เข้าใจกันหาบทสรุปข้อลงข้อแบบ แบบลงตัวไม่ได้อะนะคะ อาจจะทำให้นิ่งกันไปแล้วก็งอน นะคะ อืม ด้วยความมีอีโก้ของใครสักคนหนึ่งหรือว่าทั้งสองคนด้วยที่ยังมีอยู่ นะคะ อืม ความมีอีโก้ ความดื้อรั้น ความเอาแต่ใจ ทำให้อยากเอาชนะอะไรกันด้วย มีบางเรื่องบางอย่างที่มันหาข้อสรุป บทสรุปอะไรกันไม่ได้อะค่ะ นะ อืม แต่ถามว่ายังอยากที่จะ ไปกันต่อไหม มันก็ยังคงอยากจะสานสัมพันธ์ ไปกันต่อเพราะว่ายังมี passion กันอยู่ นะคะ อยากให้ความสัมพันธ์มันก้าวหน้าไปต่อนะคะ คนที่จบกันไปพังกันไปนะคะ ยังอยากไปกันต่อ ไพ่อยากเล่าเรื่องอะไรต่อนะคะ Wheel of Fortune นะคะ สิบไม้ หกไม้ สองเหรียญนะ ราชินีถ้วยนะคะ หนึ่งดาบ ราชาไม้ The Tower มาแล้วตัวดี เพราะว่าตอนที่หมอเปิดถามไพ่ว่าอยากที่จะบอกอะไรคือ The Tower ใบแรก The Devil นะคะ สองถ้วย โอเค The Tower คือ Judgment Judgment คือ หนึ่งไม้ โอเค โอเค เออ โอเคค่ะ บทสรุปดีอยู่ ได้อยู่นะคะ คือบทสรุปของคุณทั้งสองคนอาจจะต้องใช้เวลารอคอยอะไรบางอย่าง หรือว่ารอคอยโชคชะตานะคะ อาจจะต้องทนกับความเหนื่อย ความลำบาก ความอดทนขั้นขั้นสูงสุดนะคะ แต่ว่ามันจะเป็นไปในทิศทางที่ประสบความสำเร็จหลังจากที่คุณทนมานาน แล้วก็รอคอยโชคชะตาอะไรก็แล้วแต่ จะมีการวนเวียนกลับมาหากัน นะคะ พยายามปรับสมดุล balance ชีวิตหรืออะไรก็แล้วแต่ด้วยกัน เพื่อให้มันประสบความสำเร็จ แล้วมันก็จะเป็นอย่างนั้นนะคะ มีความรักความรู้สึกดีๆ คอยดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันอยู่ มีการพูดคุยเคลียร์ตัดสินใจนะคะด้วยกัน เคลียร์ให้มันชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ในการเริ่มต้นใหม่ เพราะว่ามี passion ต่อกันเยอะ แต่ถามว่ามันก็ยังมีอีโก้ยังมีความเป็นตัวตนของตัวเองอยู่ในใครบางคนไม่คุณหรือเขา ก็มีการทะเลาะกันอยู่นะคะ จบพังทะเลาะเนี่ยนะคะ แต่ก็ได้มีการตัดสินใจที่จะเริ่มต้นใหม่ด้วยกัน เพราะว่ามันมี The Devil The Devil คืออะไร The Devil คือเจ็ดดาบ เจ็ดดาบคือสองไม้ สองไม้คือสี่ไม้ หมอรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ย อย่างที่บอกว่ามีใครสักคนหนึ่งมีตัวเลือกมีอะไรเยอะใช่ไหมคะ แล้วการที่คุณกับเขาได้เริ่มต้นใหม่อ่ะ ไอความสัมพันธ์ที่เป็นซ้อนนะคะ มันค่อนข้างชัดเจนเนาะ The Devil กับ เอ่อ เจ็ดดาบ มันมีความสัมพันธ์ซ้อนอะไรมาอยู่นะคะ คุณกับเขาอาจจะเป็นความสัมพันธ์ซ้อนกันมาก็ได้นะ อืม หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าเขามาเลือกคุณนะ อืม มันถึงเวลาที่เหมือนแบบคุณกับเขารอคอยนะคะ วางแผนที่จะเป็นสีไม้ก็คือ ได้เข้ามาอยู่ด้วยกัน สร้างครอบครัวด้วยกันนะคะ เพราะว่าคุณกับเขารักกันเป็นสองถ้วย มีความเป็นคู่นะคะ แต่ว่ากว่าจะผ่านมาถึงวันนี้ได้เนี่ย คุณจะต้องอาศัยความอดทนความพยายามต่อสู้กับอุปสรรคปัญหาหรือทะเลาะกันหรือแยกกันหันหลังให้กันเนี่ยมาเยอะนะคะ มันเป็นโชคชะตาของคุณ Judgment เป็นสิ่งที่ต้องเจอนะคะ กว่าที่จะมาเป็นคู่กันมาอยู่ด้วยกันและพบความสุขสองถ้วยสี่ไม้เนี่ย มันต้องผ่านเรื่องราวอะไรมากมายค่อนข้างเยอะ ผ่านความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนรักซ้อนความลับปกปิดนะคะ ต้องรอคอยค่อนข้างนานนะคะ นี่คือสิ่งที่ไพ่จะบอกกับคุณนะคะ คนที่จบพังกันไปและอยากไปต่อ เนื้อเรื่องก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูซิว่าไพ่อยากบอกอยากแนะนำอะไรคนที่มีพลังงานตรงกับคน คนที่มีพลังงานตรงคลิปคลิปนี้นะคะ ขอสามใบก่อนเนาะนะคะเนี่ย someone from your past นะคะ is returning to your life ก็คือคนเก่าในอดีตนั่นแหละ กลับมาเป็นคนปัจจุบันของคุณนะคะ เขากลับมาแล้วนะคะ engagement เห็นไหม จะได้ตกลงปรงใจมั่นหมายหรือว่าได้อยู่ด้วยกันนะคะ อืม พัฒนาความสัมพันธ์ไปอีกระดับหนึ่ง healing family issue นะคะ อาจจะมีปัญหาในเรื่องของครอบครัวนะคะ ระหว่างครอบครัวของคุณ ครอบครัวของเขาอะไรอย่างงี้ก็ได้ปัญหาที่บ้านนะคะ อืม แต่ว่าคุณก็จะให้อภัยกันและกันทุกๆคนอะไรอย่างเงี้ย เพื่อให้มันความสัมพันธ์เนี่ยมันผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ ความรักของคุณมันก็จะดีขึ้นนะคะ ขออีกสามใบสีไพ่อยากบอกแนะนำอะไรคนที่มีพลังงานตรงกับคลิปคลิปนี้นะคะ yes นะคะ ก็คือใช่นั่นแหละนะ ตามนั้น ตามที่หมอทำนายหรือว่าสิ่งที่คุณคิดอะใช่ คิดและพิจารณาดีๆ พิจารณาอีกครั้งหนึ่งนะคะ อืม คิดให้ดีๆก่อนที่จะตัดสินใจอะไรลงไป peaceful นะคะ เออ ความสงบ ความสงบ การใช้สติ นะคะ การมีสติและมีสมาธินะคะ การคิดและไตร่ตรองให้ดีถี่ถ้วนเนี่ย มันจะช่วยแก้ปัญหา สิ่งที่เกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาได้แน่นอนนะคะ โอเค เดี๋ยวมาดูลัคนาราศีอีกรอบหนึ่งว่าจะตรงกับต้นคลิปไหม ตรงกับคุณไหมนะคะ ลัคนาราศีก็เป็นแค่สิ่งสิ่งหนึ่งเป็นพลังงานโดยรวมที่เข้ามาดูมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าเนื้อเรื่องเนื้อหาตรงกับคุณก็ตามนั้นเนาะ แต่มันก็เป็นแรนดอมนะจ๊ะ โอเค มิถุนนะคะ กันนะคะ กันนะคะ กันเบิ้ลสองเลย พฤษภ สิงห์นะคะ มันเหมือนมีสิงห์กับเมถุนปะ หมอจำไม่ได้นะคะ ขอดูอีกห้าใบเนาะ พลังงานที่ตรงกับคนที่ดูคลิปคลิปนี้นะคะ เอ่อ มีนนะคะ เลขสิบสอง เดือนธันวาคมได้ น่าจะมีอยู่กันนะคะ กันเด่นนะ เอ่อ มิถุนายนได้นะคะ หรือว่าเลขหกนะคะ เอ่อ วันอังคารหรือเลขสาม เดือนมีนาคมได้ มิถุนนะคะ มีอยู่เนาะ มิถุนหรือเดือนมีนาคมได้เหมือนกัน เลขสามนะ เลขเจ็ด เดือนกรกฎาคมได้นะคะ โอเค ประมาณนี้นะคะ คนที่เข้ามาดูคลิปคลิปนี้นะ ตรงไหม พิมพ์คอมเมนต์บอกหมอได้นะ แชร์เรื่องราวของคุณได้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมช่องของหมอนะคะ ฝากย้อนดูคลิปเก่าๆ กดไลค์ กดแชร์ให้หมอด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันเนาะ สวัสดีค่ะ